รู้ไหมว่าผึ้งมันมีวิธีบอกตำแหน่งอาหารให้กันด้วยนะ แถมไม่ได้ใช้เสียงหรือคำพูดเลยด้วย ลองนึกดูสิ เจ้าแมลงตัวจิ๋วพวกนี้เขาสื่อสารกันด้วยการเต้น ใช่แล้วฟังไม่ผิด ผึ้งเต้นเพื่อบอกทาง การเต้นแบบนี้เขาเรียกว่า waggle dance คือผึ้งจะส่ายตัวเป็นรูปเลข 8 แล้วก็ใช้จังหวะกับทิศทางในการบอกเพื่อนๆในรังว่า เฮ้ย ที่นั่นมีของกิน มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัย Sussex ปี 2017 บอกเลยว่าผึ้งเนี่ยแม่นมาก เต้นทีบอกได้ทั้งทิศทั้งระยะทาง แบบละเอียดระดับองศาเลยนะ จำนวนรอบที่ผึ้งเต้นยังบอกได้ด้วยว่าอาหารอยู่ไกลหรือไกลอีกต่างหาก เก่งกว่า GPS บางอันอีกอะดูผึ้งสิ แค่เต้นยังเข้าใจกันได้ เราเองก็เหมือนกัน ถ้าเรารู้จักสื่อสารให้ดี ไม่ว่าจะทำงานหรือใช้ชีวิตก็ง่ายขึ้นเยอะเลยจริงไหม เรื่องน่ารู้มีอีกเพียบ กดติดตามไว้ดูได้เลยนะ